โอ้ย อยู่ครับ วิ่งวิ่งวิ่ง ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมน้าบอยลูกอีสานบ้านๆ Channel ครับคลิปนี้นะครับผมกับพาทุกท่านนะครับมาตีปลาช่อนนะครับขาคล้องนะครับคล้องกลางทงเลยนะครับ หมายน้ำน้อยๆนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็น ปลาช่อนปอกนะครับปลาข้อน้อยนะครับ ก็มื้อนี้นะครับผมจะใส่เป็นเท็กซัสนะครับเท็กซัสริกครับตะกัว 1.5 กรัมนะครับใส่เหยื่อน้อยๆนะครับ เป็ดเบอร์3นะครับ ก็เป็นเหยื่อ รุ่นจีจาดนะครับของชงนะครับกับไม้ นี่ครับไม้น้ำน้อยๆนะครับส่วนมากก็ จะเหลือเป็นปลาข้อน้อยแล้วนะครับ ช่อนน้อยแล้วก็เลยต้องใส่เหยื่อน้อยๆเบ็ดน้อยๆนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันบ้างครับว่าคลิปนี้ผมจะมีแต้มบ่นะครับ กับอุปกรณ์นะครับผมก็จะใส่เป็น ขั้น UL นะครับ28แล้วก็ ลอกเป็น FK 100นะครับ สาย PE 0.4 นะครับน้อยๆสายหนา20 ปอนด์นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันบ้างครับคลิปนี้ผมจะรอดเหี่ยวบ่นะครับ ผมก็จะตีไปเรื่อยๆนะครับย่างเลาะตีไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันบ้างครับ เทคนิคนะครับตัวนี้ผมจะใส่ เคาะนะครับ เดินมาช้าๆนะครับ กะเหยื่อ ผมจะเลือกเป็นสี ใสเกตนะครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างจะสีดำนะครับ สีดำก็เลยต้องใส่เป็นไซเกตนะครับ ถ้ามีโตก็บ่น่าพลาดนะครับ กัดกัด อัดเลยนะ โอ้ย อยู่ครับ ช่อนป๊อกนะครับ มาแล้วตัวแรก ช่อนป๊อกเลยนะครับ ช่อนกลางทุ่งนะครับ ชนปอกชนปอก วัดเลยนะ โอ้หลุด วิ่งวิ่งวิ่ง วัด อยู่ เอาละครับ ชนปอก ตัวที่สองครับ ครับผมแบต GoPro เบิดนะครับ ผมบ่ได้เตรียมผมจะเปลี่ยนมาเรียนเป็น เหยื่อผิวน้ำนะครับ no sinker rig นะครับ อาจจะบ่เห็นช็อตกัดนะครับ จะล่องมึงนะครับ เพราะว่าตีใต้น้ำแล้วมันบ่กินเนาะ เดี๋ยวจะล่องมึงผิวน้ำครับ ครับผม นี่ครับเหยื่อผิวน้ำครับก็ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ แบตเบิดนะครับบ่เห็นช็อตกัดนะครับ นี่ครับกัดเป็น หนอนยางหางคูของชงนะครับ เบ็ด1 โอ เนาะ โอ้มาเรียนผิวน้ำนะครับปลากัดดีนะครับแต่ว่า กล้อง GoPro ผมแบตเบิดแล้วนะครับ ก็ต้องกลับแล้วนะครับโอ้เสียดายนะครับบ่มีช็อต สวยๆให้เบิ่งนะครับ ครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะลาทุกท่านไปก่อนนะครับใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำนะครับ ก็จะลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ